ผัวเผลอนำกันมาเดิมมา มวนชมรมสาวผัวเผลอนำกัน มวน
ไปกันต่อกับพระเอกอันเกลียงกับโชว์ค่ะ
สวัสดีครับ ปลื้มใจจังนั้นนาอายุอาวัยไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
แจ่มจันทร์อวบอันฟืนไฟของไรแหลงลานหน้าไฟหน้าฝันบัวพันลายเทแม่ห้างยังบอ
แม่ห้างจากเจ้าจากว่าสาวสาว
โอ้นออายคือต่อคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาก็เคยแล้วนางนั่นเคยเคยไปแอวเคยปอดห้ามใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องคนไทย สับคุยเว้าสวยเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้มาขอทางที่นี่น้อก็เลยนิยม อยากเลยเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเมื่อสาวตากลมเป็นหนึ่งในละเป็นปัญหาได้เลย คำว่าสาวแม่ห้างนางมีดามนั่นปีคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยเฮ้ยเจาะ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 โดนไงมาหลายคนจังสร้างมันบ่ห่างจังกันที่อยากห่วงชีวีแอว และอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างแม่สาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านสแล้วแก้วตาเอ่ย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีอันนั่นปีคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยจอง
พี่น้องครับไปศิลปินเฮาลงพักพรน้องฮาดกับน้องก้อยใจอยู่สะกอนพี่น้องครับ
เอามาอีหลามาพระเอกนางเอกไหม
เต้ยเง่าๆมอบความสุขให้พี่น้องเอิ้นพี่เอิ้นน้องเขากลุ่มปิดวันนี้เรามีไลฟ์กลุ่มปิดพี่น้องครับหมอลำอลังการโชว์หมอลำเสียงวีหกร้อยห้าสิบเก้าบาท
จ้า จ้า
สองมือ
จ้า
ร้อยห้าสิบเก้าบาทชมสองวันนะครับ
คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ
แมนถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงโดเสียงวีหกตลอดกาลและตลอดไปเลย
จ้า
นะครับเต้ยไปแล้วนะครับศิลปินพระเอกนางเอกของหมอลำอลังการโชว์
ค่ะเต้ยไปแล้วค่ะ
อันนี้สองศิลปินพระเอกนางเอกใหม่
อ๋อนี่นางเอกไหม
นางเอกใหม่
พระเอกไหมพร้อม
แมนพระเอกใหม่พร้อมอีลาพี่น้องเฮาเบ้ากับพี่น้องเฮามาแตาใสและงานโตแน่
เอาแนะนำตัวอีหลาบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ใส
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาชมการแสดง วงหมอลำใหม่นะคะหมอลำอลังการโชว์หนูขออนุญาตรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องนะคะหนูน้องกลอยใจณัฐมนต์อลังการโชว์นะคะ
จ้า
น้อง
แม่ค่ะมาจากอำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษค่ะปีนี้เป็นปีแรกที่หนูได้มาอยู่ใน หมอลำมูเลยนะคะหัดลำหัดลองใหม่เพราะว่าตะกี้อยู่น้ำรถแห่ค่ะแล้วก็สนใจอยู่หมอลำมูค่ะก็เลยมาหมอลำมูเป็นปีที่หนึ่งนะคะฝากหนูขอขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับพ่อ
จ้
ขอบคุณค่ะ
แม่พี่น้องอยู่ทางบ้านพร้อมนะครับผู้สาวศรีสะเกษ
า จ้า
นะครับเพิ่งจากมาอยู่หมอลำมูปีแรกพี่น้องครับแต่ว่าลำเป็นร้องเป็นเพราะว่าเพิ่นเคยอยู่รถแห่มานะครับปีนี้รับบท
แม่น ค่ะ จ้า
องค์หญิงผุนเนี่ย
ปาดเป็นพระธิดา
เป็นพระธิดานางเอกคู่กับตายสัวนั่นไปเลย
ปาดบ่ธรรมดา
องค์หญิงรัตนาวดีเออลูกพญาถ้าเบิ้งว่าจะเป็นแนวใดนะครับหมอลำอลังการโชว์นี่เป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
จ้า หมอลำเลียงต่อก่อนค่ะ
นะครับทำนองขอนแก่นลำเลียงสอดแกงคือกัน
สอดแจ้งค่ะ
นะครับราคาบ่แพงพี่น้องครับเป็นราคาย่อมเยาแต่ว่าอลังการใหญ่คือกัน
จ้า
นะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับที่กำลังหาหมอลำนะครับอยากได้หมอลำไปฉลองในงานพี่น้องครับรับตั้งแต่เวลาราคาสองแสน
ค่ะ สองแสนอ่อนๆจ้า
สองแสนอ่อนๆจนหอดสองแสนแก่ๆ แต่ว่าเกินสามแสนแล้วแต่ระยะทาง
ตามระยะทางค่ะ
พระเอกน้อยเขามาจะใส่
เอาบักลาเฮามาแนะนำตัวเบาซื้อเบาเสียงเบาบ้านเกิดเมืองนอนให้พี่น้องเฮาฟัง
ครับ สวัสดีครับ หนุ่มน้อยจากเมืองอำนาจเจริญเดินตามฝันหนองหาดพีรพัฒน์กับสวัสดีแม่เฒ่าทั้งขอนแก่นเด้
ปาด
อ
ครับ
มาหาแม่เฒ่าสันบ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็อายุสิบเจ็ดปีครับ
<laughs> ค่ะ
สิบเจ็ดปียังศึกษาอยู่
แม่นครับ
จ้า
เอาพี่น้องครับพระเอกน้อยห้าหัวกะมาเมื่อนี้เปิดตัวเป็นเวทีแรกด้วยเนี่ย
แม่น
จ้า
บนเวทีหมอลำอลังการโชว์
ค่ะ
นะครับศิลปบทได้นั่นในลำเลืองพี่น้องติดตามเลยมือนี้ก็สิเปิดตัวยังยิ่งใหญ่อลังการ
รอติดตามตอนต่อไป
แม่นะครับฝากศิลปินสองชีวิตพระเอกนางเอกคู่พระนางนะครับพี่น้องครับไปลาพักผ่อนเฮา
เอาไปเฮา
นะครับเดี๋ยวพอกันในช่วงคอนเสิร์ตเนาะนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทชมสองมือพี่น้องครับกับมหกรรม หมอลำอีสานนะครับพี่น้องกลุ่มปิดร้อยห้าสิบเก้าบาทชมสองมือมือนี้หมอลำอลังการโชว์มืออื่นเป็นหมอลำเสียงวีหกแต่ว่ามือต่อไปพี่น้องก็ยังมาชมหมองนี้ได้อยู่พี่น้องครับหลังจากเสียงวีหกพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะวันที่ยี่สิบสามเป็นสาเกตนครเจซีสิมหาพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่เป็นเสียงแก้วหัวหน้าแต้วสุกัญญานะครับเป็นหมอลำหมอลำเมืองอุดรมหาพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นร่วมทีมพระเอกนางเอกนะครับมอบความสุขให้พี่น้องสถานที่ตรงนี้นะครับแต่ว่ามือนี้เป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานหมอลำอลังการโชว์อยู่น้ำกันเงาๆจนหอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องครับกับมหกรรมหมอลำอีสานจังหวัดขอนแก่นขอบคุณเสี่ยแอร์มันนี่ฟาร์มนะครับที่ให้ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำอลังการโชว์ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ค่ำคืนนี้ตอนนี้พร้อมแล้วครับที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับนำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศการแสดงเต็มรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตหมอลำอลังการโชว์